ไลฟ์กูแม่งไม่ใช่ไลฟ์ของ
ยาอ่ะ
เหล่าเด็กต่อไปแล้วไอ้เหี้ย ไลฟ์กูมันเกินของไลฟ์ของกลุ่มคนโชเนนไปนานแล้วอะตอนเนี้ย
มันเป็นไลฟ์ค้าขายไปแล้ว
เออมันไลฟ์ค้าขายไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดเพลงตืดก่อนเปิดเพลงตืดเต้นเต้นแล้วบ้องจะบ้องกิโลละเท่าไหร่ว่าไป
ค้าขายอะไรวะ
ห่อไว้แล้ว เนี่ย ไม่เบรกไม่พอมึงปล่อยกูแห้งอีกอะ
ไปต่อยังไงอะ
ให้กูไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
กูทำอะไรได้บ้าง
หยุดเถอะนะกูว่าตอนนี้เรารีบหยุดเรื่องสมุนไพรในไลฟ์กูเหอะไอ้เหี้ย
สมุนไพรไง
สักพักไลฟ์ปิว
แล้วสมุนไพรก็
ปิว
แต่มันไม่ใช่ยาเสพติด
สมุนไพรชนิดเดียวที่กูกินคือโสมเท่านั้นไอ้เหี้ย
ตังกุยจับเหรอ ตังกุยจับ
สมกวยจับ
ไอ้เหี้ยตังกุยจับอ่ะ
บ้องมันใช้กินกับโสมได้ปะล่ะ
คนเหี้ยเสพตังกุยจับไอ้สัส
อย่างเที่ย
ได้ได้วันหลังกูเสพเห็ดหลินจือแล้วกูวันหลังอะ
เอาเห็ดหลินจือซอยเหี้ยจุดไฟ
นวัตกรรมใหม่แห่งการเสพไงไอ้เหี้ยเสพเห็ดหลินจือไอ้เหี้ย
สมองสมองไม่ไปอยู่แล้วไอ้สัส หาเรื่องอื่นคุยไหมพวกเรากูไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนเรื่องคุยมากเลยเพื่อนเหี้ยแม่งอยู่ๆก็ดูดโสมมันเฉย
Next Generation of Streaming
ของผมเห็ดไมตาเกะได้ไหมเอาเห็ดไมตาเกะมาซอย
การไม่ห้ามอ่ะ
เออ
กูห้ามไม่อยู่แล้วมึง
เออ
ไม่ไอ้ตะวันมันโลกใหญ่แล้วไอ้เหี้ยมันเก็บไว้
สิ่งเดียวที่จะห้ามได้คือกูกดปิดไลฟ์ตอนนี้เท่านั้นแหละมีสิ่งเดียวที่กูจะหยุดในพวกเคียที่ได้เพื่อนพี่ตะวันดูดสมุนไพรพี่วันดูดโสม
ไอ้เหี้ยนี่คนเลยอ่ะ เออโอ้ยอารมณ์เหมือนแบบมึงไปร้านเหล้าเพื่อนแดกเหล้ามึงนั่งแดกโค้กไอ้เหี้ย
นั่งแดกน้ำโสมตั้งกุยจับไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย
เพื่อนกินเหล้าแดกโสมไอ้สัตว์เออ
เออ
เพื่อนนั่งกินเหล้าไอ้เหี้ยกูดกแบนไงไอ้สัส
โอ้เหี้ยเอ้ยอยากเป็นหมอ
เอาแบนเทใส่แก้วไอ้เหี้ยใส่น้ำ
เรามา
เหี้ย
แข็ง
แบรนด์เทใส่
สี
เหี้ย
แก้ว
เดียวกันนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อยู่
เรามาทำ
เหี้ย
ในวงได้
รายการ
เพื่อนๆในวงแดกรีเจนซี่ไอตะวันนั่งแดกหมอเสงไอ้เหี้ยนั่งแดกหมอเสงไอ้สัส
อยู่ ได้อยู
อะไรวะ
่สมมุติวันไหนก็นัดกันไปกินเบียร์ใช่ป่ะกู
แต่กูจำได้วันนั้นไอ้เหี้ยพวกแดกเบียร์กันหมดมึงแดกน้ำส้มอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยวันนั้น ไอ้โคตรอ่อนแอไอ้เหี้ย
กูไม่กินเบียร์กูจะเปลี่ยนจากน้ำส้มเดี๋ยวกูจะกินแบรนด์ซุปไก่สกัดแทนไอ้เหี้ย
เหี้ยถูกไปตะมิ้ว ดูสุขภาพนะเราเนี่ย
เฮ้ยแต่มันมันสีคล้ายกันนะเว้ยถ่ายรูปก็โอเคเอ้ยนี่เหล้าได้เลยเหลืองๆไม่ใช่แบรนด์ไอ้เหี้ย
ไม่เหี่ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มันไม่เหลืองมันเข้มมันเข้ม
ก็เหล้าเข้มไงเพียว
เออน่าลองไว้ที่เอาแบรนด์ผสมเหล้าให้เพื่อนแดกแบรนด์ใส่แม่ง
กูถามจริงว่ามึงไม่รู้สึกพิลึกว่าไงไอ้เหี้ยเพื่อนนั่งแดกเหล้ามึงแดกแบรนด์ใส่แก้วใส่น้ำแข็งเลยไอ้สัส
จิตใจบริสุทธิ์
เออ
จิตใจบริสุทธิ์แต่ก็อยากจะเข้าร่วมวงกับเพื่อนเหี้ยกินแล้วเมาเมาแบรนด์ไอ้สัส
ยังเย็นเจี๊ยบเลยอะแบรนด์
ไอ้เหี้ย
เมาแบรนด์ สารอาหารมันมากเกินไป เมาไอ้เหี้ย
รับวิตามินไอ้เหี้ย
เอาป่ะเอิร์ธถ้ามึงนัดกินเบียร์อะไรคราวหน้าจะหลงจะหลอกเหี้ยอะไรกันนะนั่นแหละเดี๋ยวกูแบกแบรนด์ไปตะกร้าหนึ่ง
วิตามินนะนะ ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
มาเป็นตะกร้าไอ้เหี้ย มาเป็นตะกร้าวอ่ะ
ทาวเวอร์
แบนเป็นตะกร้าหนึ่งเทใส่ขวดก็ครบกลมหนึ่งพอดี
เออ ไม่มึงมึงเอาแบรนด์แบบแบรนด์กระเช้าอ่ะที่เขาให้แบบให้ตามขวดอ่ะ
เออก็ไปกระเช้ากันติดโบมาเหี้ยแล้วกูก็วาง
ก้อนเหรอตังนกเหรอ
เออไอ้เหี้ย
มึงมึงไปกินเหล้ากับไอ้ดิวไอ้กล้องไงไอ้ดิวไอ้กล้องแม่งแบกเหล้ามาคนละกลมวางโป้งโป้งกูถือกระเช้ามาสองอันเหี้ย
ใครโดนเขาทำมา
อร่อยไหม
ติดโบมาเลยแล้วกูก็แกะพืชแล้วเทแบรนด์ใส่แก้ว
เอาพี่ไม้กูโดนเขาทำไอ้เหี้ย
เหี้ยเรียบร้อยนั่งแจ๊บแจ๊บแจ๊บเลยแบรนด์เนี่ย <laughs> ลิ้นเปรี้ยเลยเหี้ย
เออซุปไก่สกัดแต่สีมันคล้ายกันไงมึงได้
เบลอ
มันไม่เมาไอ้เหี้ยไข่เขาแดกแบรนด์แล้วเมา
อยู่อะ กูอยากรู้ถ้ามึงกินแบรนด์สักสามกระเช้ามึงจะเมาไหมอะ
อ้วกไอ้เหี้ย
ง่วงเลยโอ้โห
แบรนด์ เขาไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่า break the limit ไง
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ยเหี้ยพังไอ้สัตว์พัง
แดกแค่สองขวดแล้วกูก็จะอ้วกอยู่แล้ว
นี่มันจังหวะของการวิวัฒนาการนี่หว่าไอ้เหี้ย
พัง พังไอ้เหี้ยบอกเลยพัง
แล้วถ้าสมมุติมึงกินมึงกินเบียร์เยอะๆมึงอ้วกวะ
กินที่อะไรเยอะก็อ้วกหมดแหละไอ้สัตว์
เออมึงกิน
เออจริง
อ้วกไอ้เหี้ย
กินเบียร์เยอะๆเอ้ยไม่ไหวคลื่นไส้อ้วกเออมึงกินเบียร์เยอะๆมึงอ้วกเหมือนกันถ้าเพื่อนกินเหล้าขาวเทวีตาแม่งเลยสัส
ไอ้เหี้ย ดื่ม ดื่มวีต้าแล้วไปนอนไหว
เดี๋ยวเราโทรหลอกไอ้ผิงไว้มึง กินเบียร์ไหมห้องไอ้กล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาแบรนด์อะซื้อเบียร์มาเททิ้งแล้วแบรนด์เทใส่แก้วหมดเลย
โอ้แบรนด์เพียวเลยนะ
แบนเที่ยวไอ้
เหี้ยแบรนด์เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์ no แอลกอฮอล์เลย
โอ้
เออ
ยเหี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย คุณค่าทางสารอาหารให้คุณได้
เฮ
เอ
ลิ้มลอ้ง
ย
อเออ
ไอ้เหี้ย
ไอวายเฮีย
เฮ้ยทำไมทำไมเบียร์ไม่เป็นรสชาติแปลก
ไอกันเลย
อ๋อกู
เออแปลกๆแล้ว
มันเข้มมันเข้ม
เก็บมานานมันหง่อมแล้ว
มันเข้ม
เก็บมันนานด้วยอ่ะ
เบียร์เบียร์พ่อมึงง่อมมา
เบียร์งอมว่าตอบ
มะม่วงไปเลย
มึงหมักยังไงมาว่าง่อมเบียร์พ่อมึงง่อมไป
เกินเบอร์
โอ้ยเหี้ย
มาแล้ว
มาแล้วตำรวจอะมาแล้วไอ้เหี้ย ตำรวจอะหน้าห้องพวกมึงอะมาแล้วไอ้เหี้ย
ว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เราคุยเรื่องวีต้าแล้วก็แบรนด์ซุปไก่สกัดกันนี่คือวิธีการเข้าหาสังคมโดยที่เราไม่ต้องกินเหล้ากินเบียร์นะครับ
ไปคนคุณตำรวจครับดิสนีย์นะครับ
ๆเนียนวีต้าแม่งไอ้เหี้ย
ก็ กินวีต้าแม่ง
เข้า
ก็
นอกจากกินเหล้ากินเบียร์ก็กินหมูกระทะนี่แหละไอ้เหี้ยเข้าสังคมอ่ะ
ชวนเพื่อนเอ้ยมึงไอ้เหี้ยแดกแบงกันดีกว่าวันเนี้ย
เฮ้ยมึงเอาจริงป่ะเอิร์ธนี่กูจริงจังมากเลยนะเว้ยมึงโทรหลอกไอ้ผิงกันไหม
จริงจังเหรออะไรนะ
โทรหลอกไอ้ผิงกันไหมไว้ช่วงโควิดหายอ่ะเดี๋ยวเราชวนในโจ๊กให้หนึ่งด้วย
เอา ใจน่าสนใจนะ
ทั้งวงเลยมีประมาณแบบ
แล้วมึงจะชวนมัน
มีมีประมาณสี่กลมอ่ะแบนหมดเลย
มึงจะชวนมันยังไงอ่ะ สี่กลมนี่หมายถึงเบียร์
แบน
เหี้ย
จบจริง
งดแดกเบียร์แดกแบรนด์แทนดีกว่า
คือกูอะมองว่าถ้าสมมุติว่าเราหลอกด้วยแบบโออิชิเงี้ยไอ้ผิงมันรู้แต่ถ้าเราหลอกด้วยแบรนด์อะไรผิงมันอาจจะไม่กินบ่อยกูเชื่อว่าไอ้ผิงมันไม่ใช่คนที่แบบว่าลงมาปุ๊บเอ้ยมึงลันล้าเปิดแบรนด์แดกทุกวันกูมันมันไม่น่าใช่คนอย่างนั้นเอาไหมมึงเดี๋ยวลองหลอกไอ้ผิงไหมเดี๋ยวเราต้องเตรียมการกันก่อนเฮ้ยแผนดีว่ะเอิร์ธเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา
เมื่อกี้ พี่เพิ่ม แบบนี้มัน
มึงกำลังจะทำให้บริษัทแบรนด์ได้รายได้เต็มๆเลยนะเนี่ยเอาวีต้าแบรนด์ไปส่วนเบียร์ช้างอะไรวะเบียร์ช่างมัน
อะไรนะ เอิร์ธ เอิร์ธจริงจังนะเนี่ยไปเปล่าได้คอนเทนต์อยู่นะ
เอ้ยมึงชวนได้มึงก็เอาไอ้เหี้ย
แต่มันจะแปลกใจเพราะกูชวนกินให้โจ๊กโทรชวนไหมอาจจะไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่
โอ้ยไม่ ไอ้มึงต้องแบบกินให้มันดูด้วยไง
กูอยากหลอกไอ้ผิงแบบว่าให้แม่งกินหมดสี่กลมอ่ะแล้วแม่งไม่รู้ว่าแม่งคือแบรนด์อ่ะ
ยังไงวะ
ยังไงวะ
กินหมดสี่กลมโดยไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เป็น
ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
เออแล้วแบบว่าอู้ว้าวกูคอแข็งยังเลยก็นี่ไงมึงก็บอกว่ามึงหมักจนหง่อมแล้ว
ไปไม่ได้
หมักจนงอก
แปลกๆไอ้เหี้ยต้องกินเหล้าเว้ยต้องต้องชวนแดกเหล้าเว้ยถ้าเบียร์อีกสีหนึ่ง
ถลอกไอ้เหี้ย
เออสักพักไอ้เฮียบอกไอ้โจ๊กว่าเนี่ยมึงหลอกให้ผิงกินซุปไก่สกัดไหมสักพักไอ้เฮียเหล้าทั้งนั้นเลยโจ๊กดกอึกเรียบร้อยน็อกมึงกินเหล้าขาวกันแม่ไอ้เฮียแล้วก็เทเปปทีนให้แม่งแดกต้องเอาของที่แบบว่ามันมันไม่คุ้นให้กินแล้วก็บอกว่าอ๋อเราหมักมาแล้วหมักจนงอม
มึงหมักเหล้าเองเลยเหรอ
เล่าเลยว่ะ
เหล้าคราฟไว้
เพื่อนก็จะมีคำถามมึงแอบหมักเหล้าเองขายเหรอ
ที่กับเบียร์คราฟ
เออไม่รู้ไอ้เฮียบ้านกูมีชั้นใต้ดินไม่รู้เหรอมีมีโรง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เก็บเหล้าโรงเก็บไวน์อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกไม่กล่าวไอ้สัตว์บ้านมึงมีความลับเยอะได้ไอ้เหี้ย
เออ
บ้านมันสุดยอดไว้อะ
อะไรพี่เล่นมอนฮันไหมอ่ะเคยเห็นเล่นแต่ภาคโวอ๋อพี่ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นไม่อินจริงๆเคยลองเปิดใจแล้วไม่ไหวว่ะ
แล้วเราเปิดแบรนด์กันไหม
เออเปิดแบรนด์ไหมล่ะดัง
<laughs> ไม่เอาเปิดใจแล้วเปิดแบรนด์ก่อน
เปิดแบรนด์ก่อนว่ะ เปิดใจเปิดแบรนด์
เอาช้อนเลยอ่ะ
เออชนมึงนึกสภาพดิเฮียสมมุติแบบเราฉลองสอบเสร็จอย่างเงี้ยมึงไปนั่งห้องไอ้กล้องเงี้ยเฮ้ยมึงเปิดแบรนด์ชนจัดไปหนึ่ง
ใช่
โอเค
เป๊กโอ้พระเจ้าเป็นภาพที่เฮียมากกูไม่อยากนึกถึงว่ะ
มึงกลัวเพื่อนฉลาดไม่พอหรอมึงแดกเป็นกลมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
แดกแดกละ
ถามจริง
แดกละบิ๊กเบนไอ้เหี้ย
ซื้อเราซื้อเบียร์มากลมหนึ่งเงี้ยแล้วก็เอาเอาขวดหนึ่งอะเทเบียร์ทิ้งแล้วก็เอาขวดนั้นใส่แบรนด์ให้เต็มเลยเหี้ยดูดิว่าใครมันจะได้ขวดนั้น
ไอ้เหี้ยโคตรเปลืองตังค์เลยสัส
เอ้า
เทเบียร์ทิ้งว่าเปลืองแล้วไอ้เหี้ยซื้อ
การทดลอง
เทเบียร์ทิ้ง
แบรนด์มาก่อให้เต็มแบรนด์ไม่โคตรเปลืองเลยสัส
เอ้าการทดลองไง
เออแกล้งแกล้งเพื่อน
ก็ลองเสียตังค์โดยสิ้นเหตุไอ้เหี้ย
โคตรแพง
แม่ถามลูกลูกมั่วสุมกินอะไรกันนะเหล้าเบียร์อีกใช่ไหมบอกแบรนด์ครับแม่
เปล่าแม่ซุปไก่สกัดแม่
ซุปไก่แม่
ตอนสอบนิดนึงสาบคอเลย
เป็นบัวพ้นน้ำเลยชัยนรงค์
เหี้ย เป็นอารมณ์อย่างเงี้ยเหรอ
จากโสมมาเป็นแบรนด์มันเชื่อมกันได้ไงเอ้ามันก็เชื่อมกันได้หมดอะนี่ไงก็ก็โสมนี่แหละกับแก้ม
เหี้ย อ่า
โสมกับแก้ม
อ่า โอ้
โอ้
โอ้โห
สงสารเลยอะ แดกเหี้ยอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
เดี๋ยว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 
เจือไอ้เหี้ย
กูนั่งเคี้ยวเห็ดหลินจือกูไอ้ยากับแก้มอะ
โอ้ย
มึงจะเอาโสมมาเป็นรากเงี้ยอะไรเหี้ย โอ้โหเหี้ย
เหี้ยไอตะวันนั่งอมขิงไงไอ้เหี้ย
เคี้ยวสมเล่นเหมือนหมากอะไอ้เหี้ย
กูคนหนึ่งอะไม่แดกกับมึงเลย
รักสุขภาพแต่เสือกอยากดริง
มาเป็นรากเลยเหี้ย
นึกภาพไอตะวันนั่งแดกแบรนด์แบบเมาเหี้ยแล้วก็นั่งอมขิงเป็นกับแก้มไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาขิงเป็นต้นไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจริงไอ้เหี้ยนั่งแทะโสมในแก้วแม่งมีซุปไก่สกัดเหี้ยในมือถือโสมมาเป็นลาก
จับส่งโรงพยาบาลนะกูไอ้เหี้ยนี่ไม่เต็ม
ต้องลองแล้วว่ะเพื่อนคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ในอนาคตอีผิงมันไม่รู้หรอก
เอ้ยงดแดกเบียร์มาแดกแบรนด์แทนดีกว่า
เฮ้ย
สักพักแดกตีโอ้ยรับไม่ได้ว่ะนึกถึงภาพแล้วแม่งเหี้ยมากอะ
กูเลยบอกไงมึงอย่าทำไอ้เหี้ย แต่กูดูจากสภาพมึงแล้วมึงก็คงจะทำแหละครับ
สรรหาไอ้เหี้ย ไอหนึ่งบอกเดี๋ยวกูทำถังเช่าไปให้แดก <laughs> สมุนไพรหมอโสม
เหี้ยโคตรเท่
อ๋อโสมไอ้ที่
อังกุยจับ
ขนาดคนมีอายุที่เขากินพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติเขายังไม่ทำอย่างมึงเลยชิบหาย
กูควรพูดไอ้เหี้ย
มันคนแก่มันเสริมสมรรถนะร่างกายไง
เอ้า
อืม
ของเราก็เสริมอะไรสักอย่างแหละ
เสริมพี่ไม่รู้แดกแกล้งเพื่อนอย่างเดียวไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กินลบร้อยไอ้สัตว์
แดกสนองนี้ตัวเองไอ้เหี้ย
แดกแบนจนอ้วกเอาให้รู้เรื่องไปไอ้สัตว์ไอ้
ลิ้นมึงเหี้ยมาก
เหี้ย
อ้วกไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่อ้วกไม่เลิก
มึงไม่อยากลองกับเมาซุปไก่
อ้วกไม่ได้อ้วกเพราะเมาไอ้เหี้ยอ้วกเพราะแดกเยอะเกิน
แดกเยอะไอ้เหี้ยออก
ออกทุกไข่พ่อมึงตาย
แม่งออกออกมาไอ้เหี้ย
รณรงค์ให้ทุกคนเลิกกินเหล้าหันมากินแบรนด์และโสมเหี้ย
มึงนึกภาพวัยรุ่นอยู่ในผับมายืนเต้นเต้นกันเลยเหี้ยไม่แท้โสมแดกแบน
อ๋อพี่เลยพี่
ทุกโต๊ะไม่ต้องมีแบรนด์เนี่ยโต๊ะนั้นสั่งวีตาเหี้ยโต๊ะนี้สั่งสกอตไอ้สัตว์
โอ้โห ภาพเหี้ยมากไอ้สัส
ขอกำแก้มเลยบอยขอกำแก้มแม่งเอาโสมใส่จานมาเป็นลากเลยเหี้ยวะแม่งเหี้ยมาก
น้องพี่ขอวิต้าสองขวดน้อง
เหี้ยเสียงแก๊กแก๊กแก๊กกันทั้งงานอะเปิดขวดไอ้เหี้ยเออซุปไก่ไม่ใช่ยาพิษซุปไก่สกัด
เออแต่เปลี่ยนเรื่องแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมึงจะวกเข้าไปเรื่องกัญชาใหม่
ก็ไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ยยุดถ้ามึงจะเข้ากัญชามึงอยู่แบรนด์นั่นแหละซุปไก่สกัดนั่นแหละดีสุดแล้วดีต่อสุขภาพไอ้เหี้ยที่หลังมึงก็
เออ
ไม่กินหมูกระทะแล้วไอ้เหี้ยโสมปิ้งแม่งเลยไอ้สัตว์
เออ
ฮะ
เอาขนคืนสู่แบรนด์
ฮะ
<laughs> โสมตังกุยจับแม่งปิ้งเลยไอ้เหี้ย
กูกูได้ยินถูก กู กูกูได้ยินถูกใช่ไหม
ใช่ผมได้ยินถูกแล้วพี่
กู กูกูขอกูขออีกรอบหนึ่งกูขออีกรอบหนึ่ง
โสมตังกุยจับนี่เลยแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำมันมวยอะกิน
โอ้พ่อเอาน้ำมันมวยแดกไม่ได้ไอ้เหี้ย
น้ำมันมัวมันแดกไม่ได้ ไอ้เหี้ย
เย็นแม่ซับคอเลยเหี้ยร้อนเลย
จิ้มน้ำมันมวยเลยพอไปถึงตู้น้ำมีให้กดอยู่สามอย่างมีแบรนด์วีต้าเปปทีนอะมีแถมอีกอย่างน้ำมนต์
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแต่ละอย่าง
ฮะ
เชี่ยของแถม
ตายแต่น้ำมันมวยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวัน
คนเหี้ยแดกน้ำมันมวยแดกทีกูขึ้นโต๊ะเต้นเลยสัตว์
วัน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  วัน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  วันไม่ใช่น้ำทุกอย่างบนโลกจะแดกได้นะเว้ย มึงจะเอาน้ำทุกอย่างบนโลกมาแดกไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ตะวันมึงบอกไปทุกวันนี้กูแดกน้ำกั่นเนี่ยบอกไป
ต้มมาม่าแล้วก็ใส่โสม
คุณดูเครียดๆนะแดกโสมหน่อยไหม
เอาโสมจิ้มน้ำมนต์แดกตะเกียบคีบเลย
โอ้ยตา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 ย
เชี่ยโคตรเขินเลยสัตว์
เคิร์ดไอ้เหี้ย
กดเปปทีนใส่น้ำแข็งให้หน่อยลองเปิดร้านไงเพื่อนทำธุรกิจกันดีกว่า
น้ำมัน แบรนด์
ผมยากนะเฮีย
เออก็ชาบู healthy มันก็ตามมาดิ
โอ้โหพี่
ไม่ชาบู
มีแต่โสม
Doggyth
นี่ไงพี่เหล้าขาวใครซีอิ๊วโอ้ยเขาไม่ใช้เหล้าขาวเขาใช้เปปทีนทำทำอาหารกัน
เปปทีนปรุงอาหารเลยอะนะ
อืมเอาเปปทีนปรุงอาหารเลยเทแบนลงไปในกระทะแล้วก็ทอดแม่ง
เหมือนไก่ต้มโค้กอะนะไอ้เหี้ย
เหมือนไก่ต้มโค้กไก่ยังต้มโค้กได้เลยแล้วทำไมมึงจะเอาแบรนด์มาต้มกับไก่ไม่ได้วะ
ไก่ต้มแบะไก่ต้มแบะ
ไก่ต้มแบรนด์
ไก่ต้มไก่ต้มแบน
ไอ้เหี้ยสีเดียวกันเลยไก่ต้มแบนไก่กับไก่แยกกันแม่งก็เค็มอยู่แล้วนะไอ้สัตว์ลองมาต้มรวมกัน
เออ เออ มันมันมีอะไรมากนอกจากโสมนี่มันน่าเอามาใส่เป็นกับแกล้มได้อีก
ใบใบแปะก๊วย
ยาหวาน
<laughs> ใบแปะกล้วยใช่
ขิงไง
อืมขิง
เออฉีก
ใส่ได้กูไม่แดกแล้วนึงอะ
<laughs> อย่าปฏิเสธสิวะขมิ้น
เห็ดลิ้นจือไอ้เหี้ย
ตำลึง
เออขมิ้น
ขมิ้น
ดอกเก๊กฮวยดอกเก๊กฮวย
เออค่ะ
ดอกเก๊กฮวย
เออเก๊กฮวยไอ้เหี้ย
เออแกงวย
เออเหี้ยตำลึงไหมเหี้ย
<laughs> ใบตำลึง
ตำโคตรบ้าน
ในเตาปิ้งโสมมึงก็มีใบตำลึงมีใบแปะกล้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่
รู้ร่างกายอย่างไวอะ
อืมแล้วก็ไอ้น้ำน้ำที่ใช้ปิ้งกับน้ำมนต์
ทั้งหมดเงี้ย
น้ำมนต์
<laughs>
กูรู้สึกยังไงวะนั่ง
ไอ้เหี้ย
เออเอาข่าไป
ดิ้งกับ
มีคีย์อยู่ในนั้นด้วยแน่ๆเลย
ปิ้งด้วย
ไอ้เหี้ยกูควรรู้สึกยังไงวะนั่งดิ้งกับเพื่อนแดกเปปทีนแล้วก็นั่งเคี้ยวตำลึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย
<laughs>
กูรู้สึกยังไงวะไอ้เหี้ย
ขอบคุณห้าสิบดวงครับผมคุณสุภชัยขอบคุณครับ
นั่งชนเปปทีนกับเพื่อนไปเพื่อนกับแก้มตำลึงไอ้เหี้ยนั่งเคี้ยวกันดีกว่า
ตำลึงไอ้เหี้ยเคี้ยวไปตำลึง
เอ็ดแม่ฟันไม่เขียวให้มันรู้ไปไอ้เหี้ยนั่งดิ้งเคี้ยวไปตำลึงพ่อมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นภาพที่ระยำที่สุดที่กูเคยนึกออก
เหี้ยมันมีไอ้เมนูอะไรเฉาก๊วยนมสด
โอ้ยเช้าอ่ะเฮีย
เออเช้าอ่ะ
เอออันเนี้ยเฉาก๊วยแบรนด์สด
อ่าเฉาก๊วยแบนสดซุปเห็ดหลินจืออย่างเงี้ยปกติมันก็จะเป็นน้ำแบบเหมือนเป็นน้ำซุปขาวๆใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่แม่งแบน
เออ อืม แบนหลินจือเว้ย
นี่เข้มพัดเลยอะ
ล้นเลยสัส แต่ผมเชื่อว่าซุปไก่สกัดมันมีมูลค่ามากกว่านั้นอ่ะ
กูอยาก
อืม
มีมูลค่าให้เราได้เชิดชู
มึงก็ซื้อมาอาบดิ
โอ้โห โอ้โห
มี
อาบซุปไก่ไอ้เหี้ย
มีแบบ อาบน้ำนมแล้วอาบซุปไก่ไอ้เหี้ย
อาบเปปทีนไงเผื่อกูได้เป็นหมอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงพูดอย่างนี้เหมือนมึงแบบพูดเหมือนมึงทำแบบเอาหนังสือแปะใส่หัวตอนนอนแล้วแม่งจะ ความรู้จะซึมซับไปไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมอ่ะเขาบอกว่ากินเปปทีนแล้วได้เป็นหมอไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งรู้ว่าเปปทีนเขามีโควต้าแพทย์ด้วยกินแล้วได้เป็นหมอเฉยเลยสัตว์งงใช่ไหม
ไอ้ เออแดกแดกแล้วได้โควต้าแพทย์ไอ้เหี้ย
เออ แดกปุ๊บมีโควต้าใต้ฝาไงแต่เป็นหมอ
คือถ้าเข้าได้แบบ นี้นี่กูบอกเลยแม่งดูเหี้ยแม่งดูเหี้ยกว่าสอบแม่งก็ดูเหี้ยกว่านี่นะเว้ย
เปปทีนครบหนึ่งพันขวดปลดล็อก skin หมอทองคำ
หมอทองคำเว้ยไอ้เหี้ย
แต่อาจารย์กูอาจารย์กฎหมายที่กูเพิ่ง drop วิชาเข้าไปเมื่อเทอมที่แล้วอ่ะเขาก็พูดอยู่
แดกไปแดกไปทีละโควต้า
เดี๋ยวเปปทีนแล้วเป็นหมอ
เหี้ย
สมควรแล้วที่กู drop วิชา
หรือว่าจานมีแดกโสมกับซุปไก่วะ
กูว่านั่นแหละสิ่งที่สิ่งที่ปกติของอาจารย์กูอะที่เขาไม่แดกเปปทีนคู่กับ โสมอะมึงไม่เคยเหรอแบบว่ากินข้าวเสร็จปุ๊บเปิดตู้เย็นมาเจอแบรนด์เรียงกันสามสิบขวดแล้วมึงก็เปิดมาแกรกแดกปุ๊บ
โอ้กูกินแบรนด์มาตั้งแต่เกิดแล้วก็ออกจากท้องแม่มาแม่กูใส่แบรนด์แทนนมให้กูกินอะไรเงี้ย
เออ
เย็ดเท่
<laughs> ไม่ไม่ไม่แม่เขาไม่ได้ใส่นี่
เย็ดเท่
แม่เขาไม่ได้ใส่แบรนด์แทนนมเขาเปิดขวดแล้วให้ลูกกินเลยดกเลย
ตะบง
ตอนเด็กแม่ก็ชงนมผงให้เด็กแดกแม่ก็ชงแบรนด์ให้แดก
แม่ชงแบรนด์ให้แดกเท่คือ
แม่กูให้เปปทีนนี่เฮียน่าเสียดายที่ความฝันกูเป็นนักพากย์ไม่งั้นกูได้เป็นหมอไปแล้วไอ้เฮียแดกเปปทีนตั้งแต่เด็ก
ขวดนมอะ มึงไม่ได้แดกแบบที่
ไม่เอาจริงป่ะหลังจากเนี้ยเวลากูคุยกับพวกมึงอ่ะเฮ้ยมึง drink เปล่า drink อะไร เบียร์หรือแบรนด์
แบรนด์
ถามงี้ก่อนไอ้เหี้ย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เอาให้ชัดเบียร์แบรนด์หรือวีต้ามึงบอกกูมาก่อน
สกอต
สกอตไอ้เหี้ย
สกอตเชย
มึงลังนกแท้
ลังนก
ลังนก
แดกมันก็เบาหวานขึ้นไอ้เหี้ย
แดกลังนกแท้แดกสกอตเด้อกู
อืม น้องมา
ไปเพื่อนดริงสกอต
ชนเฮ้ยเพื่อนริงชูขึ้นชนป้องสกอตดกปึกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
เห็ดหลินจือและใบแปะก๊วย
อืมเอาใบแปะกล้วยมาเป็นท็อปปิ้งไอ้เหี้ย สรรหาไอ้สัส
ไปกูไปหนีไปนั่งอมขิงเล่นเลยกู
เฮ้ยขิงก็ถือเป็นกับแก้มเหมือนถั่วขิงอ่ะ
เผ็ดร้อนดิ
อืม
เผ็ดร้อน
แสบ
กินขิงแก้เลี่ยนได้
แสบซ่านเวลาดริงแกเรียนได้อยู่
อืมขิงกินแก้
ได้อยู่
เรียนแบรนด์อะเหี้ยพวกแดกเป็นกลมเลยอะ
เลี่ยนได้
เหี้ยแกเรียนอยู่นะแบบเค็มๆมาเฮ้ยเผ็ดๆสักหน่อยเว้ยเหี้ย
<laughs> เออนิดนึงนิดนึงนิดนึงดก
นั่งดูขิงเนี่ย เหี้ยเผ็ดดีว่ะไอสัตว์แดกแบรนด์ต่อ
อ้วกแตกไอ้เหี้ย
เออ
ตายเหี้ยตาย
เมนูแห่งลูกผู้ชาย
พูดหาเหี้ยอะไรดีๆไปแดกเหอะไอ้สัส
เมนูลูกผู้ชายเนี่ยมึงจะบอกว่าโจโจ้แดกแบรนด์กับขิงเหรอไอ้สัตว์ เหี้ยถึงว่ากล้ามโตเชียอีกเว้ย บวมแบรนด์ไอ้เหี้ย
นะอนิเมะแล้วไม่เซ็นเซอร์ไอ้เหี้ยเออ
กินแบรนด์และสแตนขึ้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแกกินแบรนด์สแตนขึ้น
จริงแม่สแตนขึ้นว่ะ
ชอบไอ้เหี้ย
อยากมีอยากมีสแตนก็แดกแบนเนี่ย
เออ
อยากเป็นผู้ใช้สแตนต้องแดกแบรนด์
เอาเว้ย เฮ้ยเอาว่ะ
เออ กินซุปไก่สกัดปุ๊บแม่งมาเลยสตาร์แพลตินัม
ไอ้แม่งเอาอ่ะ สาวารุโด
เออเป็นวิญญาณที่กรีดร้องแล้วก็ออกจากร่างมา
แดกแบรนด์แล้วหยุดเวลาได้กู
เออแดกแบนแล้วหยุดเวลาได้ไอ้เหี้ย
นี่อะไรมันจะขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวโว้
หุงข้าวด้วยซุปไก่เว้ย
อยากกินข้าวเค็มเมื่อไหร่เฮีย
เออ
กินข้าวเค็ม
อย่าบอกนะว่าเหตุผลที่ไข่เค็มมันเค็มนั้นเพราะ
โอ้
เอา
เฮียต้มไข่ต้มแบน
ถึงโม
ไข่เค็มเฮียไข่ต้มแบนกลายเป็นไข่เค็มเฮีย แล้วมึงจะบอกว่าอาหารบนโลกที่แม่งเค็มนี่แม่งใส่แบนหมดเลยเหรอวะไอ้เฮีย
มึงอย่าบอกนะว่าที่ทะเลมันเค็มเนี่ยเนี่ยก็สมมติเราจะกินแพนเค้กก็ไม่ต้องราดน้ำเชื่อมยี่เทสกอตราดแม่งไปเลย
ซอสหอยนางรมเอาทำไม ลาดสกอตลาดวีต้าด้วยมีผลไม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออ
เอาว่ะกินผลไม้
เป็นแพนเค้กผลไม้ราดน้ำเชื่อมแล้วก็โรยด้วยผลไม้เล็กน้อย
เหี้ยวิเออวีต้ามันมีลูกพรุนไงกับเบอร์รี่
อืม กูชอบการออกเสียงลูกพรุนของมึงเลยที่อะไรครับเรียกวงการอาหารสั่นสะเทือนในสัตว์เชฟที่ดูนี่อยู่กำลังกำหมัดนี่นะอยากจะต่อยหน้ามึง
เหี้ยโทริโกะกำหมัดแล้วไอ้เหี้ยมึงนึกสภาพมึงเดินเข้าร้านอาหารตามสั่งไอ้เหี้ยแม่งหน้าร้านวางเป็นกระเช้าเลยสัส
เฮ้ย เออว่าลาลาเบรกเขาเว้ย
พังหมดแล้วไอ้เหี้ยสมองสมองพวกมึงอะเนี่ยคุย
โอ้ยเหี้ย
พอๆกันหมดเลย
มาสองชั่วโมงอะไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์กูเห็นภาพแล้วกูเหี้ยมากเลยมันเหี้ยตั้งแต่แบบว่าเฮ้ยมึงกินเบียร์กันแล้วกูเสือกถือแบรนด์กับสกอตมาอย่างละกระเช้า
ไปเยี่ยมใครอะไอ้เหี้ย
เราซื้อโสมมาด้วย
เทียบใครอ่ะ
เออใครป่วยอะไอ้สัตว์
เทียบใคร
พอแล้วครับผมว่าเราควรหยุดเรื่องแบรนด์โสมวีต้าแล้วก็ใบแปะกล้วยไว้ตรงนี้
ได้อะไร
ไปไหนเฮดลินจือแทน
โอ
พอเหอะไอ้เหี้ย้เอ้ย
หลินจืออีกอะไอ้เหี้ย
หลินจืออีกเว้ย
มึงเคยคิดอยากจะทาน้ำมันมวยเอาไปเดินมั้งเปล่าวะ
อืม
โอ้ยประเทศไทยร้อนจะตายห่าอยู่แล้วจะทานมันมวยอีกไอ้เหี้ย
เออ
โดนแล้ววะ
<laughs>
เป็นใครวะน่ะ
ทำไมเหี้ย
ทาน้ำมันมวยตัวมันๆเดินอะ
ใช้คำว่าไงวะน้ำมันมวยมันเวลามันทาผิวมันจะแบบแสบๆร้อนๆอ่ะแล้วเหมือนเวลามันโดนชกมันจะแบบชาๆวะอันนี้กูไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เอออะไรอย่างงั้นเขาเลยทาไว้
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันมวยงั้นกูก็ควรจะทาน้ำมันมวยเหมือนกันนะ
เออเวลาแบบ
กูรู้สึกว่าปากอย่างกูนี่น่าเตรียมรับแรงกระแทกตลอดเวลาไงไม่รู้
เออ
มึงทาหน้ามึงรอไว้เลยไอ้เหี้ย
น่าเตรียมโดนต่อย
ทาสักสามสี่กระปุกเลยเฮ้ย
หน้าวอกเลยลอกเลย
กูแบบอยากเช็คว่าเอ๊ะหน้าตาดูดีหรือยังไอ้เหี้ยก้มไปมองตัวเองอะนั่นน่ะก้มก้มไปมองนมตัวเองอะเห็นหน้าสะท้อนออกมาถ้าสมมุติเราทาน้ำมันมวยเยอะๆอะผิวเราจะเหมือนกระจกปะวะ
เกมดับเฉย
น้ำมันมวยไอ้สัตว์ไม่ใช่เค
ผิวเราเหมือนกระจก
วายไอ้เหี้ย
เออมันจะมันวาวเหมือนกระจกปะแบบใสใสใสปิ้งเลยอะ
น้ำมันมวยไม่ใช่แว็กไอ้เหี้ยไม่ได้ขัดรองเท้าไอ้สัตว์
ไม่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 
บ้าไปไอ้เหี้ย
ไม่คือแบบกระจกแบบกระจกใสหรือกระจกสะท้อนที่แบบเห็น
ที่มันสะท้อนสะท้อนเห็นหน้าเราแบบชัดๆเหมือนส่องกระจกอะ
ทำเนี่ยนะ เชี่ย
เหี้ยหนังมึงเป็นผ้าหรือไงไอ้เหี้ยหนังเป็นรองเท้าเหรอไอ้สัตว์แดกมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่ไงไม่กินโสมก็เงี้ยมึงอะความคิดไม่จินตนาการเลยสมองมึงอะ
เอ้า
ไอ้สัตว์ไปจินตนาการไอ้เหี้ยกูแดกแบนก็ได้
เลเวลเวลศูนย์วะเดี๋ยว
ไปกินแบรนด์แท้โสมซะมึงอะไอ้เหี้ยสมองแกแล่นๆมั่ง
แบดแทะโสมมาเหี้ย
มันด้วยร้อนโคตรเออเนี่ยกูอยากรู้มากเลยเว้ยหนึ่งมึงเคยทานน้ำมันมวยไปวิ่งใช่ไหมไอ้หนึ่ง
ทาน้ำมันมวยไปวิ่งมาตั้งพัก
น้ำมันมวยไปวิ่งแล้วเถอะ
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
เอ้าพี่ไม้กูหลุดอีกแล้ว
ร้อนจะตายห่าอยู่แล้วทาน้ำมันมวยวิ่งอีกไอ้เหี้ย
ยังไม่ยังไม่ได้เข้าเลยหลุดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เอาจริงๆถ้าถ้าเราสามารถทำให้ตัวมันวาวได้อะมันมันถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะเว้ย
มันเมื่อกี้บัก
โอ้ยเดินผ่านไปผ่านมาแสบตาย
เนี่ยนึกสภาพเวลาไปเดทกับสาวเลยเฮียแบบว่าเนี่ยเธอเธออยู่ไหนอะอ๋อตัวมันมันวาววาวเดินอยู่อะ
เขาไม่อยากจะมองไอ้จะแสบตาไอ้เหี้ยสะท้อนเลยแบบ
แสบ แสบตาเหี้ย เออ
ออร่าจับ
เออ
เออถือว่ามีเสน่ห์นะออร่าจับเชียวอ๋อเนี่ยเคยวอร์มกล้ามเนื้อนวดแก้ปวดได้ด้วยกูหมายถึงแบบทาทั้งตัวเลยนะเพื่อนทาแบบหัวจะหลด
ครับ
โอ้ยทายันผมอะ
ตีน เออทาทาผมทาหมอยทาหมดเลย
โอ้ร้อนร้อนข่วยตายเลย
เหมือนมึงอยาก experience ว่านรกเป็นยังไงไอ้
นึกสภาพไปหนึ่งไม่ทางตัวออกไปวิ่งกลับมาบวมไอ้เหี้ยข่วยเหี้ยบวมทั้งยวงไอ้สัสโอ้ยตายตาย
กลับบ้านหน้าเป็นชาลิจะปุ๋ย
มีคนถามว่าน้ำมันมวยรสชาติเป็นไง
ไม่รู้ดิผม
น้ำมันมวยรสชาติ
เหมือนแบรนด์ ไอ้หนึ่งบอกมึงไม่อาบเลยละไอเวนร้อนหำแต่หาวกันนะ บวมทั้งยวงอะบอกเลย ตาบอดกว่าเดิมไม่จะทาตายร้อนไอ้สัตว์
เอาไม่แน่มึงก็น้ำมันมวยทาตาตามึงปล่อยแสงได้เลยนะ
แพ้แสงเลย
เห็นกูเป็น X-Men ไหนไอ้เหี้ย
เอาพี่กูต้องลงไปแล้ว
เห็นกูเป็นไซคอปใน X-Men เหรอไอ้สัตว์
ไหนวันนี้เราปิดไลฟ์กี่โมงดีปิดไลฟ์เที่ยงคืนแล้วกันครับวันนี้
อืม
ตอนแรกกูบอกไม่เกินห้าทุ่มนี่
ไม่เกินห้าทุ่ม
เออนี่ไงห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดละ
แต่ไม่เป็นไรกูจะเกินอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์ แดกแบรนด์ไอ้เหี้ย
แดกวีต้าแล้วไปตายเลยสัส
เธอเธอกินแบรนด์กันเปล่า
เออกินแบรนด์กันเปล่า
ไปกินแบรนด์ที่ห้องเราไหม
กินแบรนด์ในห้องเราไหม
เป็นคำชวนที่เหี้ยที่สุดในชีวิตที่กูเคยได้ยินมาเลยมันแบบที่เหี้ยมากเลยอะ มึงนึกสภาพแล้วแบบผู้หญิงคนนั้นแม่งไปถึงแม่งมีโสมตังกุยจับใบแปะกล้วยวางเต็มโต๊ะแล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วผู้แล้วผู้ชายที่ชวนมาแม่งทานน้ำมันมวยนอนรอที่เตียงแบบอ้อเธอ
พูดแบบเซ็กซี่เธอบ้านเรามีตำลึงนะ
เธอ มากินตำลึงบ้านเหรอ
ไอ้
อ๋อ
บ้า
เหี้ย
รู้แล้วทำไมเทพถึงกำจัดพวกเรา
เออมีมนุษย์แบบพวกกูอยู่ไงไอ้เหี้ย
แรงความคิดแม่งเป็นมลพิษต่อเพื่อนร่วมโลกที่ผ่านกูรู้สึกอยากเปิดธุรกิจแบบชาบูแล้วอ่ะเพื่อน
เออ
แบรนด์นะนะ
โสมโสมใหญ่ๆปัก อยู่หน้าร้าน
ใครจะอยากเข้าร้านมึงกูดักจริง
มึงทุกอย่างมันต้องมีความแปลกใหม่ไอ้เหี้ยพวกมึงอะไม่คิดจินตนาการเป็นครีเอทีฟไม่ได้นะพวกมึง
ก็เหี้ย
ถ้าเป็นที่แบบมึงกูไม่เป็นดีกว่า
เออ
ลองบอกว่าที่เป็นซูเปอร์ไซย่าได้เพราะทาน้ำมันมวยที่หัว บอก
<laughs> ไอ้เหี้ยหัวทองเลยไอ้สัส
หัวทองเลย
หัวฟ้าๆเนี่ยเอาเปปทีนราดเอาไอ้เหี้ย
ไอหนึ่งบอกไอพวกจิตใจไม่สร้างสรรค์
บ้าเนี่ยครีเอทีฟที่สุดแล้วไอ้โจ๊กควรดูกูว่าเป็นตัวอย่างเลยมึงอยากออกไปเป็นครีเอทีฟไม่ใช่เหรอ
จ้องจ้องรูปมีไหมมันจ้องรูปมีไหมเนี่ยคิดนะเนี่ย genius
<laughs> stream กูมันเป็น stream ที่ส่งคุณค่าเป็น stream ที่เสริมเสริมสร้างจินตนาการสตรีมเมอร์คนอื่นควรจะเป็นตัวอย่างนะเว้ย
อย่าเลย
ยอดเลยเพื่อน
ทำไมกูไม่ดีตรงไหนวะ อย่างเงียบแบบนี้สิใจไม่ดีเลย
สู้ๆเพื่อนมันจะมีสักวันหนึ่งที่มีคนเข้าใจ แต่ไม่ใช่วันนี้ว่ะ
เพื่อวันนี้ปิยพัฒน์อย่ากวนตีน
เออ
ตั้งไลฟ์เพเดสองแต่พอเข้ามาไปคุยเรื่องอาหารจานเด่น
อืม
เนี่ยยังไม่ได้เข้าเพเดเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้าแล้วด้วยตอนเนี้ย
ใช่ไหม ไม่
เออ
เหี้ยจะ
เข้าอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ต้องคุย
เที่ยงคืนแล้วไอสัตว์
ปล่อยพวกกูเล่นกันอยู่สามคน
ไอ้เหี้ย
ก็ถือว่าเป็นสองชั่วโมงที่สนุกดีเหมือนกันนะ
ล้างสมองเนี่ย
เออดิ
ล้างสมองที่นี่มัน stream streamer ล้างสมองดูแล้วอินรถ
อยู่ไลฟ์มึงรู้สึกไปอยู่ไลฟ์มึงมากๆรู้สึกเลยไอคิวน้อยลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็ stream กูมันเป็น stream สร้างจินตนาการมันก็อย่างนี้แหละทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันก็คือจินตนาการอย่างนั้น
เหี้ยเลิกมโนสถีสัตว์ตื่นซะไอ้เหี้ย
ทุกอย่างมันเกิดจากจินตนาการเก้าอี้ที่มึงนั่งอยู่คอมที่มึงเล่นโทรศัพท์ที่มึงใช้มันก็เริ่มจากจินตนาการทั้งนั้นแหละแล้วเขาค่อยเอามาใช้ในทฤษฎีในชีวิตจริงเฉยๆแต่มันต้องเริ่มจากจินตนาการก่อนถ้ามึงยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงมึงก็จะไม่มีไม่ไม่มีทางสร้างเหี้ยอะไรขึ้นมาเองได้หรอก
เหี้ย
อ่า เพราะงั้นเรามาเปิดร้านโสมกันเลยมึงเป็นผู้ริเริ่มเลยนะเว้ยเอิร์ธ
นี่เริ่มเหี้ยอะไรวะ
ร้านโสมปิ้ง
โสมปิ้ง
มึงอะเริ่มไอ้เหี้ย
โส
<laughs> ไอ้เหี้ย
อยู่ๆก็เสือกเป็นวัยรุ่นแดกแบนขึ้นมาไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ห่าขายอุปกรณ์ดีๆแดกแบนซะงั้นโอริโกะกำหมัด โอดอนเดินเข้าร้านตะวัน
เหี้ย
shut the fuck up get out ไอ้เหี้ย get out ไอ้เหี้ย now
วัยรุ่นเสพแบรนด์มีอยู่จริงไอ้เหี้ย
วัยรุ่นเสพแบนไอ้เหี้ย
เสพแบน วัยรุ่นเสพแบนก็เหี้ยเลย
อย่างเหี้ยเลย
เหี้ยจัด
แล้วกูก็ไปตั้งชื่อคลิปแล้วคนก็จะคิดว่าโอ้หมายถึงแบบแบรนด์รองเท้าแบรนด์กระเป๋าแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเหี้ยแบรนด์ซุปไก่
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบบไก่สกัดที่
สกัด เออเนี่ยกูตั้งชื่อคลิปว่าวัยรุ่นเสพแบรนด์นะคนก็เอ้ยเหี้ยมันคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงพวกวัยรุ่นที่ชอบติดของมีแบรนด์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเข้ามาปุ๊บเจอแบรนด์ซุปไก่สกัดกับโสมไอ้เหี้ยเอ้ย
แบรนด์เนม
ไอ้เหี้ย
clickbait สัสๆมึงควรจะปวดตั้งนานแล้วกูจุกไปหมดเลยตอนเนี้ยแกรกดกแกรกดกเนี่ยหมดสี่กระเช้า
โอ้ยปวดท้องเลยไอ้เหี้ย
วันเดียวอ่ะนะ
คน คนเดียวแดกสี่กระเช้าแค่กระเช้าเดียวก็ผิดมนุษย์เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออไอ้เหี้ย
แดกหรืออาบ
จัด
ก็อารมณ์เหมือนมึงกินเบียร์สามกลมนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยซุปไก่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนเหี้ยแดกสี่กระเช้าพ่อมึง ชิบหายได้กอดโถกันบ้างแล้ววะไอ้เหี้ยแดกสี่กระเช้าลูกวันรุ่งขึ้นไปโรงพยาบาลนะไอ้เหี้ยกูบอกเลย พ่อกันหนักๆอ่ะไอ้เหี้ย
ไปคืนนั่นแหละชิบหาย
แบรนด์เนม no แบรนด์ซุปไก่ yes <laughs> What the fuck
เออไอ้เหี้ยกูตั้งชื่อคลิปนี้ว่าวัยรุ่นติดแบรนด์ดีกว่าแม่งเท่ว่ะดื่มสี่กระเช้า
ไอ้เหี้ย
แดกไม่ได้อะสี่กระเช้าอะไอ้เหี้ย
กระกระเช้าแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เหี้ยแล้วอ้วกไอ้สัส
แค่กระเช้าแรกก็ขึ้นคอแล้วไอ้เหี้ย
กระเช้าแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรกับเหี้ยอะไรสัตว์
แดกสี่ขวดต่อกันก็จะอ้วกอะไรสัสมึงนึกสภาพมึงแดกแบรนด์แล้วเบียร์หก
ทำไมเขาไม่ทำขวดใหญ่มาว่าไอ้เหี้ยแบรนด์ขวดลิตรอะไอ้สัส
โอ้โหพ่อแม่งขวดลิตร
โอ้โหพ่อ
สามสิบสองลิตร
พ่อมันเหี้ย
เป็นเป๊ปซี่เลยไอ้เหี้ย
ตายคือเหี้ย
ขวดพลาสติกเหี้ยวางในตู้เย็นนี่
แดกเอาเอาเอาเรียบร้อยใส่โซดาด้วยไม่ได้ต้องกินเพียวๆสิ
อุ้ย
แบรนด์แบรนด์ซ่า
กินแบรนด์สามสิบสองลิตรจอลงเมนเผาศพไว้เลยไตน่าจะด่าพ่อ
ไอ้กรีดไอ้เหี้ยกูบอกเลยมึงนึกสภาพแบบนั่งในร่างกายไอ้เหี้ยแล้วเบียร์ไอ้แล้วแบรนด์แม่งแบบมาสามสิบสองลิตรแม่งไหลลงมาไตแม่งเห็นไอ้เหี้ยไอ้กรีดไอ้ลองกรีดไอ้เหี้ย กินแบรนด์สามสิบสองลิตรต้องล้างท้องด้วยสกอตหกสิบสี่ลิตรพ่อมึงเบาหวาน
โอ้ โหตัดเค็มด้วยหวานว่ะ
เมื่อ เมื่อคืนเพิ่งฟอกไตไปวันรุ่งขึ้นตัดขาซะแล้ว
พอพอพอพักผ่อนพักผ่อนไอ้เหี้ย
เออพอก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ผมเป็นบอกว่ากินน้ำปลาสี่สิบห้าลิตรยมบาลบอกมึงเตรียมตัวแล้วสินะ
เหนื่อยว่ะ มึงอย่าว่าแต่เราหลอนเลยกูว่าคนดูมันก็หลอนไปหมดเลยไอ้เหี้ยแบรนด์เนี่ย
จะตามเราไปหมดอ่ะ
เออไปหมดอะสรุปคือสองชั่วโมง ครึ่ง
ไม่มีอะไรเลยเออไม่ได้เล่นเกม
ไม่ได้เข้าเกมเลยไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเกมเลยเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ชดเชยให้ครับ
เปิดวันเดียวกอร์ดอนลงเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
กอดอนแม่งบินมาเลยทำเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you doing? What the fuck?
Get the fuck out of here
ก็ กอดอน กอดอนไม่ต้องเรียนภาษาไทยเพื่อมาด่ามึง
คืออะไรวะ
เออ
ยังไงก็ได้ขอไอ้เหี้ยนี่ปิดร้านซะ
ผมไปแล้วพี่ครับผมไม่เจอกันครับเดี๋ยวผมก็ไปละเดี๋ยวผมลงแล้วเหมือนกัน เอ่อ เพราะว่ามันมันดึกแล้วทุกคนจะได้
พักผ่อนซะ
อาจจะได้ไปพักผ่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมีเรียนกัน
จริง
ครับผม
พรุ่งนี้ผมมีธุระช่วงเช้าด้วยแหละ
ก็จริง
เฮ้ยทำไรอะ
ลงทะเบียนเรียนพร้อมมึงไงชิบหาย
ถามไปคอนเทนต์ให้คนดูก็รู้
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมลงก่อนนะฮะนอนนอนแล้วครับแยกย้ายกันนอนดีกว่าครับ พรุ่งนี้จะได้ไปเรียนกันนะครับพักผ่อนดีกว่า
ครับผม
โอเค
อย่าลืมแดกแบนกันก่อนนอนนะครับ
อย่าลืมแดกแบนกันก่อนนอนนะครับทุกคน